แจกสูตรเมนูทอดมันปลากรายใบกะเพรากรอบจ้า ใครที่ชอบกินทอดมันกดแชร์ไว้เลยนะจ๊ะ สูตรนี้เนื้อทอดมันนุ่ม รสชาติเข้มข้น กินพร้อมน้ำจิ้มทอดมันนี่มันเข้ากันมากเลยค่ะ มีข้าวสวยสักหน่อยฟินเวอร์ ลองทำกันดูนะ ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบกันก่อน ถั่วฝักยาว เจ๊หมูจะหั่นไว้เป็นท่อนเท่าๆกันก่อน จากนั้นซอยเป็นชิ้นเล็กได้เลยค่ะ ตามด้วยใบมะกรูด พับใบเข้าหากัน แล้วก็เด็ดออกจากก้านนะจ๊ะ จากนั้นเรียงใบซ้อนกัน แล้วก็พับเข้าหากันได้เลย บีบให้แน่นนะจ๊ะ แล้วก็ซอยเป็นเส้นเล็กๆค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยเตรียมผสมทอดมันกัน ใส่เนื้อปลากรายลงภาชนะผสม ตามด้วยพริกแกง น้ำตาล น้ำปลา เกลือ ตอกไข่ใส่ลงไปจ้า คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะ นวดไปให้เนื้อทอดมันเป็นสีเดียวกันได้เลย จากนั้นใส่ถั่วฝักยาวซอย ใบมะกรูดซอย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะ เตรียมไปทอดกันเลยจ้ะ ขั้นตอนการทอด เทน้ำมันลงในกระทะ รอจนน้ำมันร้อนสักหน่อย เปิดไฟกลางนะจ๊ะ ใส่ใบกะเพราลงไป ขั้นตอนนี้อย่าให้น้ำมันร้อนมากเกินนะจ๊ะ ค่อยๆทอดไปค่ะ เราจะได้ใบกะเพราที่กรอบสีสวยกำลังดี เมื่อกรอบดีแล้วตักขึ้นไปสะเด็ดน้ำมันรอไว้ เริ่มปั้นทอดมันกันจ้า กดแบนๆขนาดพอดีไม่เล็กหรือใหญ่เกินไปนะ จากนั้นใส่ลงในน้ำมันที่เราทอดใบกะเพราเมื่อครู่ได้เลย น้ำมันจะหอมกลิ่นกะเพราและทำให้ทอดมันของเราหอมไปด้วยค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ให้สุก ทอดมันจะลอยขึ้นมาด้านบนนะ จากนั้นค่อยพลิกไปมาให้สุกทั่วทั้งชิ้น เมื่อทอดมันมีสีเหลืองสุกน่าทานแล้วก็นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ เจ๊หมูขอโรยใบกะเพรากรอบลงไปด้วย กินด้วยกันเข้ากันมากเลยค่ะ เมนูโปรดทำไม่ยากเลยนะ ราดน้ำจิ้มกินคู่ตัดรสเวอร์ กดแชร์ไว้เลยจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ